เอาละครับนักศึกษาครับวันนี้ก็มาถึงการ นับจังหวะโน้ตนะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับ ค่าของตัวโน้ตไปแล้วนะครับว่าตัวไหนมีค่าเท่ากับ ตัวละกี่จังหวะนะครับวันนี้เราก็ จะมา นับจังหวะกันว่า เพลงหนึ่งห้องเนี่ยนะครับมันนับจังหวะยังไงหรือว่าเพลงทั้งเพลงเนี่ย มันมีการนับจังหวะยังไงนะครับ วันนี้ยกตัวอย่างนะครับมาทั้งหมด หกข้อนะครับ ให้ถึงให้รู้ถึง วิธีการ นับนะครับว่ามันนับยังไงนะครับมาดูข้อที่หนึ่งนะครับ เพลงนี้ time signature อยู่ สอง สี่ นะครับนั่นหมายความว่า นะครับตัวดำมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะนะครับหนึ่งห้องมีสองจังหวะนั่นเองนะครับ วิธีนับนะครับเราจะนับตัวที่หนึ่งนะครับอย่างนี้โน้ตตัวดำอย่างนี้นับหนึ่งนะครับ โน้ตตัวดำตัวที่สองนับสองนะครับ ห้องแรกเราก็จะนับ หนึ่ง สองเห็นไหมครับ หนึ่ง สอง ที่ห้องต่อไปมีโน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นแทรกเข้ามานะครับ ถ้ามีโน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นมีค่าเท่ากับครึ่งจังหวะนะครับ เราก็จะนับ หนึ่ง and นะครับ หนึ่ง and ทีนี้เวลาเรานับ จังหวะเนี่ยเวลาเราปรบมือเราจะปรบตัว and ไปด้วยครับ ก็จะเป็น หนึ่ง and เห็นไหมครับเอาตั้งแต่ตัวห้องที่หนึ่งใหม่นะห้องที่หนึ่งนับ หนึ่ง สองห้องที่สอง หนึ่ง and สองนะครับ หนึ่ง and สองเห็นไหมครับ มันก็จะเป็น หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง and สอง นะครับเราจะไม่นับ หนึ่ง and สองอย่างนี้นะครับจะไม่ปรบมือแล้วก็หนึ่ง and คำตัว and เนี่ยเราต้องปรบไปด้วยนะครับหนึ่ง and สองนะครับ เคยให้ทำมาครั้งที่แล้วมีคน นะครับเข้าใจผิดว่าหนึ่ง and สองนะครับตัว and ไม่ต้องปรบจริงๆตัว and ต้องปรบนะครับวงเล็บไม่เลย มาห้องที่สามนะครับห้องที่สาม นะครับห้องนี้เป็นตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นหมดเลยนะครับมีตัว and ทั้งหมดอยู่สองตัวนะครับ เวลาเราร้องและปรบมือนะครับเราก็จะปรบแบบนี้ หนึ่ง and สอง and อ่าอีกรอบนะครับหนึ่ง and สอง and อ่า ตรงนี้เข้าใจนะครับ หนึ่ง and สอง and ทีนี้มา ห้องที่สี่นะครับห้องที่สี่จะคล้ายๆ กับห้องที่สองนะครับ ก็จะเป็นหนึ่ง and สอง อ่าทีนี้ทั้งเพลงเลยเราจะปรบอย่างนี้นะครับปรบช้าๆนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง and สอง หนึ่ง and สอง and หนึ่ง and สองเห็นไหมครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง and สอง หนึ่ง and สอง and หนึ่ง and สอง เห็นไหมครับ มันก็จะ ลงตัวพอดีอ่ะมาดูห้องต่อไป ห้องนี้ก็ยังเป็นสอง สี่อยู่นะ สอง สี่อยู่นะครับ แต่ว่ามันมีโน้ตตัวอะไรเพิ่มขึ้นมาครับ โน้ตตัวขาวนะครับ โน้ตตัวขาวมีค่าเท่ากับสองจังหวะนะครับ ตัวนี้การปรบมือปรบแค่ ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สองไม่ต้องปรบนะครับ หนึ่ง สอง อย่างนี้นะครับ ไม่ต้อง หนึ่ง สอง ถ้า หนึ่ง สอง เมื่อไหร่มันก็จะกลายเป็น ตัวดำสองห้องนะครับ ร้องตัวขาวก็จะเป็น หนึ่ง สอง อ่ะ มาดู การอ่าน หนึ่ง and สอง and หนึ่ง สอง หนึ่ง and สอง and หนึ่ง สอง เห็นไหมครับ ปรบมือก็จะเป็น หนึ่ง and สอง and หนึ่ง สอง หนึ่ง and สอง and หนึ่ง สอง เห็นไหมครับ อีกครั้งหนึ่งแต่แรก หนึ่ง and สอง and หนึ่ง สอง หนึ่ง and สอง and หนึ่ง สอง อ่า มาดูห้องต่อไปนะครับ ข้อที่สาม อ่า ข้อที่สามไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เหมือน กับห้องที่หนึ่งอ่าเหมือนกับข้อที่หนึ่งกับข้อที่สอง นะครับ มารวมกัน นะครับ ตรงนี้ก็จะปรบเป็น หนึ่ง and สอง หนึ่ง and สอง หนึ่ง and สอง and หนึ่ง and สอง เห็นไหมครับ ก็จะง่ายขึ้น ถ้าเราเข้าใจในตัว and นี่นะครับ เราก็จะปรบง่ายขึ้น ทีนี้มาดูข้อที่สี่ครับ ข้อที่สี่มีโน้ตตัว ขาวปะจุดเพิ่มขึ้นมา นั่นหมายความว่า time signature เปลี่ยนเป็น สาม สี่ นะครับ สาม สี่ หมายความว่า หนึ่ง ห้องมี สาม จังหวะนั่นเอง ดูจากโน้ตตัวข้างบนตรงนี้นะครับ วิธีการนับเพิ่ม สาม เข้ามาแค่นั้นเอง หนึ่ง สอง สาม นะครับ ตรงนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม ตัว สาม ไม่ปรบมือนะครับ ตรงนี้ไม่ปรบมือนะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ตัวนี้ สอง กับ สาม ไม่ปรบมือนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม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  เห็นไหมครับ อ่า ผ่านนะ มาดูข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้า สาม สี่ เหมือนเดิม แต่เพิ่มตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็เพิ่ม and สาม เข้ามานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นวิธีนับก็เป็น หนึ่ง สอง and สาม and หนึ่ง สอง and สาม and หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อ่า วิธีปรบก็จะเป็น หนึ่ง สอง and สาม and หนึ่ง สอง and สาม and หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับ มาดูข้อที่หก ข้อที่หก อ่าข้อที่หกก็มีอะไรเพิ่มขึ้นมาครับ ไม่มีเลยคล้ายๆกันนะครับ ก็ปรบก็จะเป็น หนึ่ง and สอง สาม หนึ่ง and สอง สาม หนึ่ง and สอง and สาม and หนึ่ง สอง สาม อ่ามาดูวิธีปรบกัน หนึ่ง and สอง สาม หนึ่ง and สอง สาม หนึ่ง and สอง and สาม and หนึ่ง สอง สาม แค่นี้เองนะครับ โอเควิธีการ ปรบมือตัว and นะครับก็คือตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้น มีการปรบ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคราวต่อไปนะครับ อ่าก็จะเป็นยากขึ้นนะครับก็จะมีคาเบ็ด สองชั้นเพิ่มขึ้นมานะครับก็จะเป็นบางทีอาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ โน้ตอย่างนี้มันปรบยังไงนะครับเดี๋ยว คราวต่อไปอาจารย์จะมาอธิบายให้ฟังแล้ววันนี้มีการบ้านนะครับ การบ้านก็คือเดี๋ยวอาจารย์จะ มี ตัวจังหวะให้เราปรบมือแล้วก็ส่ง นะครับโอเค ไว้เจอกันใหม่ ในแบบฝึกหัดต่อไปครับสวัสดีครับ